ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปด คู่ไปเริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของวันแมนยูเปิดบ้านเจออาร์เซนอลซีซั่นที่ผ่านมาแมนยูจบอันดับที่ สิบห้า ส่วนทางด้านอาร์เซนอลรองแชมป์จบอันดับ สอง เจอกัน สอง ครั้งหลังสุดในบ้านแมนยูและบ้านอาร์เซนอลคู่นี้เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้ง สอง เกม การเสริมทัพของแมนยูถือว่าเกมรุกน่ากลัวเลยทีเดียว มีทั้งกุนย่าเอมบูโมและเบนจามินเชสโก ส่วนอาร์เซนอลเสริมกลางรับอย่างซูบิมินดี้และหน้าเป้าอย่างโยเคเลส ชื่อว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลดูดีกว่า เพราะแมนยูเองก็ต้องใช้เวลาปรับจูนพอสมควร แต่คุณภาพนักเตะที่มีอยู่ และจากผลงานที่เคยเจอกับอาร์เซนอลยังเชื่อว่าแมนยูเกมนี้น่าจะไม่แพ้คู่นี้น่าจะแบ่งแต้มช็อตเด็ดให้เสมอกัน สองสอง คู่ต่อมาเชลซีเปิดบ้านเจอกับพาเลซผลงานของเชลซีตอนนี้ร้อนแรงแบบสุดๆ เพิ่งคว้าแชมป์โลกกับศึกสโมสรฟุตบอลโลกมา และอีกทั้งสถิติ head to head ยังดูเหนือกว่าพาเลซเมื่อเล่นในบ้าน อีกทั้ง สิบ ครั้งหลังสุดที่เชลซีเจอกับพาเลซพวกเขาไม่เคยแพ้เลย ชนะไป แปด เสมอ สองช็อตเด็ดให้เชลซีเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมา Nottingham Forest เปิดบ้านเจอ Brentford ถึงแม้ว่าผลงานของ Forest เองในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาอุ่นเครื่องจะไม่ชนะใครเลย แต่ช็อตเด็ดกลับมองว่าขุมกำลังหลักของ Forest อยู่กันเกือบครบยกเว้นแค่เอเลนกาส่วน Brentford เองเสียตัวหลักไปเยอะมาก รวมไปถึงกุนซืออย่างโทมัสแฟรงก์ก็ไปคุมทางด้านสเปอร์ และพวกเขาเสียทั้งเอมบูโมและกำลังจะเสียโยแอนวิซ่าและคาดว่าเกมบุกน่าจะลดประสิทธิภาพลงช็อตเด็ดให้ฟอเรสต์เปิดบ้านชนะไม่หนึ่งก็ สองศูนย์ คู่ต่อมาแอตเลติกบิลบาวเปิดบ้านเจอกับเซบียาบิลบาวซีซั่นที่ผ่านมาจบอันดับ สี่ ส่วนเซบียาจบอันดับ สิบเจ็ด ถ้าดูจากสถิติ head to head บิลบาวก็ยังคงดูเหนือกว่า แต่ผลงานปรีซีซั่นที่ผ่านมาของบิลบาวไม่ดีเลย แพ้ไป หก เกมรวด เลยมองว่าเซบียามีโอกาสที่จะบุกไปแบ่งแต้มได้ช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือถ้าบิลบาวจะชนะก็คงชนะแค่ระยะห่างลูกเดียว คู่ต่อมาเอสปันยอลเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้เจอกันมา สี่ ครั้งหลังสุดแอตมาดริดไม่สามารถชนะเอสปันยอลได้เลยเสมอกันไปทั้ง สี่ เกม แต่ถ้าดูจากฟอร์มและมาตรฐาน ตัวผู้เล่นของแอตมาดริดมีตัวเลือกที่หลากหลาย และเกมบุกดูดีกว่า แต่โอกาสที่คู่นี้จะเสมอก็มีค่อนข้างสูง แต่ถ้าจะมีผู้ชนะชเดชยังมองว่าแอตมาดริดน่าจะเป็นฝ่ายที่เบียดได้ สองต่อหนึ่ง คู่ต่อมาลีกเอิงฝรั่งเศสน้องเปิดบ้านเจอกับเปแอสเชผลงานของน้องเองในช่วงปรีซีซั่นแพ้มา สี่ เกมรวด ส่วนเปแอสเชเกมล่าสุดเล่นยูฟ่าซูเปอร์คัพเอาชนะจุดโทษสเปอร์มาได้ทั้งที่โดนนำก่อน สองศูนย์ ในเวลาแต่ก็ไล่ตีเสมอในช่วงท้ายเกม ยังมองว่าขุนพลของเปแอสเชแข็งแกร่งและพร้อมกว่าชเดชให้เปแอสเชบุกชนะ สามหนึ่ง คู่ต่อมาแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันผลงานของอิปสวิชเองเสมอ สอง เกม ส่วนเซาท์แฮมป์ตันชนะมา สอง เกม ดูทรงแล้วอิปสวิชจะได้เปรียบเพียงแค่การเล่นในบ้าน แต่ยังมองว่าเซาท์แฮมป์ตันประสบการณ์ของนักเตะน่าจะพาให้พวกเขาแบ่งแต้มอิปสวิชไปได้ช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือเซาท์แฮมป์ตันอาจชนะได้ สองหนึ่ง และคู่สุดท้ายฮัลซิตี้เปิดบ้านเจอออกฟอร์ดยูไนเต็ดผลงานของฮัลซิตี้เสมอมา สาม เกมติดในทุกรายการ ส่วนออกฟอร์ด สาม นัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ดูแล้วฮัลซิตี้ยังคงได้เปรียบทั้งการเล่นในบ้านและก็ฟอร์มในช่วง เจ็ดแปด เกมหลังพวกเขาไม่แพ้เลยช็อตเด็ดให้ฮัลซิตี้เปิดบ้านชนะออกฟอร์ด หนึ่งศูนย์ จัดไป